ครับเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้ในเรื่องของบันดาลโทสะมารุยเนื้อหากันต่อโดยที่พี่หมอจั่วหัวไว้ว่าการบันดาลโทสะนั้นต้องบันดาลในขณะนั้นคือในขณะที่ยังโกรธอยู่นะคุณรอหายโกรธแล้วคุณไปลุยเขาที่หลังแล้วคุณบอกคุณอ้างบันดาลโทสะแบบนี้ไม่ได้นะครับจากที่บอกฮะเงื่อนไขมี5ข้ออย่างแรกที่เราพูดกันใน part ที่แล้วต้องถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมก่อนนะครับซึ่งใน part นี้จะมาพูดเงื่อนไขอื่นต่อมาก็คือต้องกระทำผิดโดยเจตนาต้องกระทำผิดต่อผู้ข่มเหงต้องกระทำผิดในขณะนั้นคือในขณะที่ยังโกรธอยู่และต้องทำไปเพราะถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงหรือเพราะโกรธนั่นเองนะครับทีนี้ในเรื่องของการกระทำผิดโดยเจตนานั้นนะฮะผู้ถูกข่มเหงต้องกระทำผิดโดยเจตนาก็จะคล้ายๆกับกรณีพยายามกระทำความผิดหรือกับในกรณีของการ <coughs> กระทำเพื่อป้องกันตัวคือเราจะต้องกระทำผิดโดยเจตนาแต่ถ้าเรากระทำผิดโดยประมาทนั้นเราไม่สามารถที่จะอ้างบันดาลโทสะได้นะครับเช่นก็กรณีคล้ายๆกันก็คือสมมุติมีคนมาชกหน้าพี่หมอนะครับมีคนมาชกหน้าพี่หมอพี่หมอก็เลยโกรธมากนะครับในขณะที่กำลังจะควักอาวุธปืนนะฮะเข้ามาปรากฏว่ายังไม่ทันได้เล็งยิงเลยนะครับปรากฏ พี่หมอเนี่ยทำปืนลั่นนะฮะทำปืนลั่นกระสุนเนี่ยนะฮะไปโดนนายเอที่มาชกหน้าพี่หมอเนี่ยนะฮะตุยฮะแบบนี้ก็ไม่ได้ถือว่าพี่หมอเนี่ยนะฮะกระทำผิดโดยเจตนาแต่พี่หมอกระทำผิดโดยอะไรฮะโดยประมาทเป็นเหตุให้นายเอหรือนายกถึงแก่ความตุเย่นะฮะแบบนี้พี่หมออ้างบันดาลโทสะไม่ได้การจะอ้างบันดาลโทสะได้เงื่อนไขข้อหนึ่งคือต้องกระทำผิดโดยเจตนาแต่ตรงนี้เนี่ยข้อสอบไม่ค่อยออกนะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสมากตรงนี้ก็ได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่ข้อสอบเคยออกคือจะต้องกระทำผิดต่อตัวผู้ข่มเหงเท่านั้นนะต่อตัวผู้ข่มเหงเท่านั้นคือสมมุติว่าในกอเนี่ยมาต่อยหน้าพี่หมอเนี่ยนะพี่หมอก็จะต้องไปซัด ใครฮะซัดในกอนะฮะพี่หมอจะไปซัดลูกของในกอได้ไหมบอกไม่ได้เว้ย สมมุติแต่ในขณะเดียวกันเราในฐานะตัวผู้ถูกข่มเหง เราอาจจะถูกข่มเหงโดยตรงก็ได้หรือเขามาข่มเหงลูกมาข่มเหงภรรยามาข่มเหงพ่อแม่เราก็ได้เช่นเขาอาจจะมาต่อยลูกเราเราก็เลยโกรธไปต่อยเขาแบบนี้ทำได้นะฮะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเขามาต่อยเราแล้วเราไปต่อยลูกเขาเนี่ยเราไม่ได้กระทำผิดต่อตัวผู้ข่มเหงนะแบบนี้อ้างบันดาลโทสะไม่ได้นะฮะอย่างที่บอกฮะ <coughs> ถ้าตัวผู้ถูกข่มเหงกระทำผิดต่อตัวผู้ข่มเหงแบบนี้อ้างบันดาลโทสะได้ แต่ถ้าตัวผู้ถูกข่มเหงกระทำผิดต่อตัวผู้อื่นแม้จะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับตัวใครฮะตัวผู้ข่มเหงแบบนี้อ้างบันดาลโทสะไม่ได้นะฮะเช่นไปกระทำผิดต่อตัวสามีภรรยาเขาไปกระทำผิดต่อตัวบุตรเขาไปทำผิดต่อตัวบิดามารดาเขาเนี่ยแบบนี้ไม่ได้ฮะเช่น มันเคยมีแนวข้อสอบอยู่ข้อหนึ่งบอกว่าใน A เนี่ยนะฮะไปต่อยใน B ฮะทำให้ใน B เนี่ยโมโหมากแต่ปรากฏว่าใน B ไม่กล้าต่อยใน A สวนกลับไปฮะเนื่องจากว่าใน A เนี่ยโอ้โหเป็นไงฮะตัวใหญ่เป็นนักมวยฮะกล้ามเป็นมัดๆเลยฮะใน B ก็เลยเก็บความโกรธไว้นะฮะเห็นลูกใน A ฮะ นั่งเล่นอยู่ฮะเดินไปตบลูกใน A ฮะคือเด็กชายกอฮะ โอ้หัวทิ่มเลยอย่างเงี้ยแบบนี้บอกอ้างบันดาลโทสะได้ไหมอ้างไม่ได้เพราะอะไรฮะถ้าคุณจะอ้างบันดาลโทสะคุณต้องไปต่อยใน A ที่เป็นนักมวยคุณไม่ใช่คุณไม่กล้าต่อยใน A คุณไปต่อยลูกเขาคุณไปต่อยพ่อแม่เขาคุณไปต่อยสามีภรรยาเขาแบบนี้ทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขตรงนี้จำให้แม่นเลยว่าต้องกระทำผิดต่อตัวผู้ข่มเหงโดยตรงเท่านั้นแต่เราในฐานะตัวผู้ถูกข่มเหงอาจจะถูกข่มเหงเองก็ได้นะฮะหรือ พ่อแม่เราลูกเราหรือภรรยาเราเนี่ยถูกข่มเหงเรามีสิทธิ์ที่จะโกรธแต่เราในฐานะตัวผู้ถูกข่มเหงเราต้องกระทำต่อตัวผู้ข่มเหงเท่านั้นเราไม่สามารถไปกระทำกับบุคคลใกล้ชิดของตัวผู้ข่มเหงได้นะครับจำตัวอย่างนี้ก็ได้ฮะจำตัวอย่างนักมวยก็ได้ที่ว่าจะชกมันแล้วโอ้โหมันตัวใหญ่เว้ยไม่กล้าเลยไปชกลูกแบบนี้ไม่ได้นะครับนะ ทีนี้คอนเทนต์หลักก็จะอยู่ตรงนี้แหละฮะที่แนวข้อสอบชอบออกมากที่สุดก็คือการกระทำผิดต้องกระทำผิดในขณะนั้นนะขณะไหนอะพี่หมอขณะกำลังโกรธอยู่นะฮะกำลังโกรธอยู่ถึงจะถือว่าเป็นการกระทำผิดในขณะนั้นที่ภาษากฎหมายเรียกว่ามันยังไม่ขาดตอนนะฮะแบบนี้สามารถอ้างบันดาลโทสะได้เพราะถือว่ายังโกรธอยู่นะเช่นทันทีทันใดหลังถูกข่มเหงเลยเช่นมีคนเอาปืนมาตบหน้าพี่หมอหัวแตกพี่หมอโมโหมากเลยควักอาวุธอีกชนิดนึงนะยิงไปฮะตุยเลยฮะแบบนี้ก็ถือว่าทันทีทันใดหลังข่มเหงหลังถูกข่มเหงนะฮะอาจจะเป็นการถูกข่มเหงทันทีอย่างที่พี่หมอไปบอกไปหรือมันเคยมีแนวข้อสอบอันนึงคือหลังจากทราบว่าถูกข่มเหงเป็นยังไงอะพี่หมอเขาบอกว่าใน A เนี่ยเป็นราชการทหารกลับมาจากการรบ ก็มาคุยกับภรรยาภรรยาก็ร้องห่มร้องไห้แล้วก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อ3เดือนก่อนในขณะที่ใน A เนี่ยกำลังรบอยู่เนี่ยนะฮะ นางสาว B ซึ่งเป็นภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยถูกใน C ฮะทำการขอกทชรนะฮะโอ้โห ใน A โกรธมากโกรธมากนะฮะโกรธมากก็เลยเข้าไปลุยใน C ฮะ ถามว่าแบบนี้ถือว่าทันทีทันใดหลังถูกข่มเหงไหมนะอย่างนี้ยังถือว่าทันทีทันใดหลังถูกข่มเหงอยู่เพราะอะไรฮะก็ทราบปุ๊บก็ลุยปั๊บเลยมันแสดงเจตนาว่าฉันกำลังโกรธอยู่ถึงแม้ว่าเรื่องมันจะผ่านมา3เดือนแล้วก็ตามแบบนี้ก็สามารถที่จะอ้างว่ากระทำผิดในขณะนั้นแบบไม่ขาดตอนและอ้างบันดาลโทสะได้นะฮะเพราะถือว่ายังอยู่ในเงื่อนไขของทันทีทันใดหลังข่มเหงไม่ว่าจะถูกข่มเหงในขณะนั้นหรือว่าเพิ่งทราบข่าวว่าคนใกล้ตัวเราถูกข่มเหงนะฮะถึงแม้ว่าจะผ่านมานานแล้วแบบนี้เข้าเกณฑ์นะหรืออีกแบบนึงไม่ทันทีแต่ยังอยู่ในช่วงที่กฎหมายถือว่ายังโกรธอยู่เช่นอะไรฮะ ใน A ฮะโดนใน B ชกหน้าฮะเลยโกรธมากฮะเดินไปหยิบอาวุธที่อยู่ห่างจากบ้าน300เมตรแล้วก็กลับมายิงใน A ตุยแบบนี้ฎีกาบอกว่าได้เพราะว่าอะไรฮะมันยังอยู่ในช่วงที่โกรธอยู่หรือว่าโดนใน A ต่อยฮะใน B ก็เลยเดินเข้าไปห้องอีกชั้นหนึ่งฮะเดินไปหยิบมีดสปาตู้ฮะนะฮะเอามาฟันแบบนี้ได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้กระทำความผิดในขณะนั้นเช่นขาดตอนไปแบบนี้อ้างไม่ได้นะเช่นแบบไหนฮะ บอกมันเคยมีโจทย์อยู่ข้อหนึ่งบอกนั่งดื่มกันต่อใน A กับใน B เนี่ยทำร้ายร่างกายกันเพราะว่าทะเลาะกันเรื่องว่าเนี่ย วิชาไหนเป็นวิชาที่ยากที่สุดในนิติรามนะฮะ <laughs> ปรากฏว่าใน A ก็โดนใน B เนี่ยนะฮะทำร้ายจนหัวแตกแต่เพื่อนก็มาห้ามบอกเฮ้ยใจเย็นนะเพื่อนๆกันใจเย็นใจเย็นให้อภัยกันนะฮะก็ปรากฏว่าใน A กับใน B ก็เลย เพื่อนก็เคลียร์ได้เคลียร์ได้ก็เลยนั่งดื่มกันต่ออีก2ชั่วโมงฮะ ใน A ก็เลยขอตัวกลับบ้านฮะรู้สึกว่ามึนๆว่ะขอตัวกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดไปอาบน้ำหน่อยเดี๋ยวกลับมาดื่มต่อปรากฏว่าไปส่องกระจกแล้วพบว่าโอ้โหหัวแตกเป็นแนวเลยเลือดออกเยอะ ก็เลยโมโหฮะหยิบมีดจากบ้านมาฟันใน B แบบนี้มันอ้างบันดาลโทสะไม่ได้ทำไมอะพี่หมอมันนานแล้ว มันไม่ได้กระทำความผิดในขณะนั้นมันขาดตอนไปแล้วแบบนี้อ้างไม่ได้นะฮะหรืออีกแบบนึงฮะไปแจ้งความก่อนแล้วค่อยกลับมาซัดแบบนี้มันควรจะอารมณ์ดีได้แล้วนะฮะหรือว่าออกจากที่เกิดเหตุไปแล้ว30นาทีนะฮะ อย่างเช่น มันเคยมีโจทย์บอกว่าใน A กับใน B ใน A เนี่ยโดนใน B ทำร้ายเหมือนเมื่อกี้เลยหัวแตกก็เลยขออนุญาตกลับไปทำแผลที่บ้านนะฮะ พอกลับไปทำแผลที่บ้านเนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วฮะ ก็เลยมีการเห็นว่าโอ้เป็นไงฮะเลือดออกเยอะก็เลยกลับเอามีดมาฟันแบบนี้มันนานเกินไปแล้วมันอ้างไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นจากฎีกาเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าจะอ้างบันดาลโทสะได้ในกรณีที่ไม่ทันทีแต่ยังอยู่ในความโกรธเนี่ยส่วนใหญ่มันจะห่างไม่เยอะเช่นอยู่กันคนละชั้นบ้านห่างไม่ถึงกิโลอะไรเงี้ยแต่จากฎีกาเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่านั่งดื่มกันต่อเป็นชั่วโมงไปจากบ้านแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยนะฮะหรือไปนั่งร้านคาราโอเกะต่อก่อน1ชั่วโมงแล้วค่อยกลับมาฟันแบบเนี้ยแบบนี้มันอ้างบันดาลโทสะไม่ได้เพราะมันไม่ได้กระทำความผิดในขณะนั้นตามกฎหมายถือว่ามันขาดตอนขาดช่วงความโกรธไปแล้วนะครับเนาะและสุดท้ายนะครับอย่าลืมว่าในเรื่องของการบันดาลโทสะนั้นก็สามารถที่จะมีเจตนาพลาดได้นะครับเช่น B ทำร้าย A ฮะทำให้ A โมโหจึงเอาไม้ตี B แต่ไม้ไปโดน C แบบนี้ก็สามารถจะอ้างบันดาลโทสะได้ทั้งกรณีที่พยายามทำร้าย B และอ้างบันดาลโทสะได้ทั้งในกรณีที่ทำร้าย C เจตนาทำร้าย C โดยพลาดไปตามหลักเจตนาโอนมาตรา 72 ประกอบมาตรา 60 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใน part ที่ 2 นี้เนี่ยนะครับพี่หมอก็อยากจะเน้นในส่วนของ 2 เรื่องหลักๆนะฮะก็คือในเรื่องของอะไรฮะต้องกระทำผิดต่อตัวผู้ข่มเหงเท่านั้นไม่สามารถไปกระทำผิดต่อตัวญาติสนิทของตัวผู้ข่มเหงได้นะครับและที่สำคัญจะต้องไม่ขาดตอนการจะถือว่าไม่ขาดตอนได้นั้นถ้าง่ายๆเลยก็คือโดนตีปุ๊บก็สวนปั๊บนะฮะหรือทราบปุ๊บว่าภรรยาตัวเองเนี่ยถูกล่วงเกินเนี่ยก็เลยซัดปั๊บเลยเนี่ยแบบนี้อ้างได้นะครับแต่ในกรณีถ้าไม่ทันทีเนี่ยมันจะต้องไม่นานมากเช่นไปเอาอาวุธที่อยู่ห่างไม่กี่เมตรนะฮะไปเอาอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ได้แต่ถ้ามันนานไปแล้วเนี่ยไปนั่งดื่มต่อ2ชั่วโมงไปร้านคาราโอเกะต่อกลับบ้านไปแล้วไปสงบสติอารมณ์แล้วไม่หายโกรธแบบนี้หรือไปแจ้งความก่อนแบบนี้อ้างบันดาลโทสะไม่ได้นะครับเดี๋ยวใน part ต่อไปพี่หมอก็จะพาลุยข้อสอบแล้วล่ะว่าข้อสอบบันดาลโทสะมันออกแบบไหนบ้างและเราทำข้อสอบกันได้หรือเปล่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่หมอแชร์ส่งต่อให้เพื่อนนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อยากสนับสนุนกันกดระบบสมาชิกได้เลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ